สวัสดีครับอยู่กับช่อง somtin chanel นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสถานตากอากาศบางปูนะครับออกมาถึงตอนเย็นแล้ว ดูนะฮะ ดูคน ทั้งคนทั้งรถ เต็มเลย
คุณพ่อสอนพี่อเล็กมา
อ๋อ ที่จอดก็เต็มนะ ที่จอดเต็มเลย ร้านขายของก็ขายดีนะ เดี๋ยวขากลับเราว่าจะขี่รถไปเล่นริมทะเลนะดูก่อน ไปเดี๋ยวพาไปดูนกไม่รู้ว่านกมาหรือยัง เห็นเขารีวิวว่ามาแล้วแต่เวลาเรามามันจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
มี
อันนี้อะไรอะร้านขายของ มีขายกล้วยทอด ขายไส้กรอก
อยู่ไปดูนกแสก
อะไรจะไปดูนกเหรอ ร้านขายเฟรนช์ฟราย ร้านเกี๊ยวดังจัมโบ้ มินิแพนเค้กนี่ร้านนี้โอ้ยคนก็ต่อแถวอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปตรงสะพานสุขตานะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปดูนกนะ มาดูแมงปอก่อน บินเต็มเลย แล้วก็ดูต้นต้นไม้นี่มัน ต้นไม้ทำไมมันเริ่มผลัดใบอย่างเงี้ย โอ้ยดูคน คนเยอะมากเลย คนเดินเข้าก็เดินเข้าคนเดินออกก็เดินออกเออ ต้นไม้มันตายนะ ป่าชายเลนน่ะมันเหมือนกับมันถอยลงมา <laughs> ถอยลงมา ก็ช่วงนี้เรามาตอนเย็นน้ำลงนะ ก็ <laughs> สังเกตนะฝั่งซ้ายคนเดินเข้านะ ฝั่งขวาคนเดินออก อ้าว รถสามล้อมาแล้ว รถบริการตากอากาศบางปู ก็คนไปกินข้าวมั้ง ถ้าจะมีรถบริการให้ ก็ข้างในสุดตรงนู้นก็จะเป็นสถานที่กินข้าวนะ เป็นห้องอาหาร เฮ้ย อะไรนะยา หมูเด้งเหรอ ตากอากาศบางปูมีหมูเด้งด้วย โอ้
เอ้วน้องหมูเด้ง
น้องหมูเด้งเหรอ ไป อ๋อนี่ไงที่ละขายของที่ระลึกหรือเปล่าตรงนี้แล้วก็ขายอาหารนก อาหารคนด้วยแหละ นี่อาหารนก เห็นไหม อัญญาเรียกเอาอะไร เป๊ปซี่ ใครหิวเป๊ปซี่ เล็กหิวเป๊ปซี่เหรอ ไปไปดูนกกันอัญญาจะเอาอะไรอีก ไม่เอาละ ไปดูนก
เออได้อยู่
ดูนก
โยนอ่ะมันต้องโยน มันต้องโยน
โอ้โหโอ้โหดูมันโฉบดูมันโฉบโอ้โห เก่งนะเนี่ย
โอ้ฉกได้ด้วย
นะ อัญญาซื้อมาเหรอ เท่าไหร่
อยู่มุมเนี้ยดีสุดละ
ยี่สิบบาท
อย่าไปเช็ดตัวเดี๋ยวแม่ไป
ต้องโยนถึงสูงอ่ะ ไม่โยนอ่ะโยนขึ้นไป
ข้างล่างมันก็
อ๋อมันก็กินมันลอยอยู่ไง ได้ไหม โยนสูงๆเล็กไม่มีนกเลยเล็กโยนไป โอ้ยไม่มาแล้วอันนี้นี่ไง ฟึบโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาแล้วมาแล้วอีกฝูงหนึ่งมาแล้วเอาเร็ว โอ้โหโอ้โห ได้ไหม มันคืออะไรอ่ะอาหารที่เขาให้อ่ะ อะไรอ่ะลองชิมดูสิ
ให้อาหารแต่ถ้าเป็น
ลองชิมดูสิ
เหมือนหมู
เหมือนหมูเหรอ
ตั้มเดินซ้ายอย่างเดียวกากหมู
หมู กากหมู อ๋อน่าจะอร่อยนะเพราะว่า
ตั้มเดินเข้ามาตั้มเดินซ้ายอย่างเดียวตั้มเห็นเต็นท์มามันจะมีเต็นท์สีน้ำเงินอ่ะหนูอยู่ตรงเต็นท์เนี่ยเดินซ้ายอย่างเดียว
โอ้ยนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้โห นี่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 มาแล้วเอาโยนโยน
นี่นู่นน่ะ เล็กจะ โยนไปที่นั่งเล็กจะโยนไป เออเล็กจะเล็กจะลองเบ็ดที่นั่งอ่ะ
จะลองเปลี่ยนที่นั่ง
เฮ้ย เล็กจะไม่ถึง
โอ้โอ้โอ้ มันต้องต้องอยู่ตรงนู้นโยนเนาะ
ไปเลย
จริง
มันไม่กินอ่ะมองไม่เห็นนะแต่
พระอาทิตย์พระอาทิตย์เริ่มจะตกแล้วเห็นไหม แป๊บเดียวเอง
มาแล้วมา
พระอาทิตย์จะตกแล้ว โอ้โห ได้ไหมกินไหม
กินของเล็กไปเลยหนึ่งชิ้น
ฮะกินไปหนึ่งชิ้นแล้วเหรอโอ้โหแบบว่าดูดิ มันจะหมดแล้วนะ ได้หนึ่งชิ้นเหรอกินไปหนึ่งชิ้นเองเหรอ ยังไงโยนชุบชุบโอ้โหรอดหมดเลย
ไม่ต้องล้างมือด้วย
หมดแล้วมั้ง
คุณเธอหนูยังล้างมือแล้วอ่ะ
อ่ะไป อัญญาหมดยัง หมดเลย อยู่บนน้ำหมดแล้วมั้งนี่ดูนี่ อยู่บนน้ำหมดเลย ไป อ่ะไปล้างมือกัน มีสบู่ ไปเดี๋ยวเราก็น่าจะ กลับกันแล้วเพราะว่าจะได้แบ่งให้คนอื่น ดูบ้างเราก็ดูกันแล้วก็ตรงนู้นนะ ใครอยากรู้นู่นศาลา ศาลาสุขใจนะ ตรงปลายทางของสะพาน ไปเดี๋ยวก่อนกลับ ไปซื้อขนมอีกรอบหนึ่งก่อน ไม้เท่าไหร่ ไม้ละยี่สิบ โอเคไป
มันเป็นสีเรนโบว์
อะไรนะ
เป็นสีเรนโบว์
มีสีอะไรบ้างอะ
มีมีสีหลายอย่าง
มีสีอะไรสี
แดงอ่อน แล้วก็สีแดงเข้ม สีเขียวสีแดงเปิดฟ้าสีม่วง สี แดง เบอร์
ไป กลับกันละไหนลองชิมไหม
เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวมันรูด
เอา เอาชิมให้ดูหน่อยเป็นยังไง อยากกินสีม่วงเหรออะไรกินสีม่วง อัญญากินสีเขียวสีม่วงรสชาติเป็นไง เปรี้ยวไหม
องุ่น
องุ่นอัญญาสีเขียวอะไร ฮาวาย <laughs> อะไรก็กินผิดด้านโอ้ย รสอะไร เมื่อกี้อัญญาเอ้ยเมื่อกี้อะไรกินสีชมพูไป อัญญากินสีสีแดง รสอะไร
อยากกินสี
สตรอเบอรี่อ่ะอเล็กสีเขียว รสอะไร
แอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิ้ลเขียวรู้จักแอปเปิ้ลเขียวด้วยเหรอเคยกินแอปเปิ้ลเขียวเหรออืม อัญญาล่ะรสอะไรสีเหลืองสับปะรดอ๋อแสดงว่าแต่ละสีแต่ละสีมันมันแยกรสชาติด้วย อะไรนะ
อาทิตย์หน้าเล็กจะมากินเยลลี่นี้อีกเพราะว่าหนูอยากกินสีฟ้าแล้ว
เหรอ มันอร่อยเหรอ โอ้ยไป กลับกันได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูตลาดอีกรอบหนึ่งนะฮะไอ้ แต่ไม่รู้เราจะได้ซื้อหรือเปล่า อะไร ก็ดักแด้ยี่สิบบาทไง ใครจะกินดักแด้ ไป มีหลายร้านเดี๋ยวเราไปดูก่อนมีร้านอะไรบ้าง เป็นไฟเขย่าก็มีนี่เห็นไหม
อยากได้แฟนฟ้าเขย่า
กล้วยทอดบางปู กล้วยทอดนี่หากินยากนะเขาไม่ค่อยทอดขายกันแล้ว แต่ละร้านนะคิวยาวน้ำมะพร้าวก็คิวยาว ไข่นกกระทาทอด อ๋อไข่นกกระทา บาร์บีคิว ผลไม้ โอ้ร้านแตงโมปั่นหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลย ร้านลูกชิ้นทอด อันนี้ร้านน้ำสเลอร์ปี้เกล็ดหิมะ อุ้ยปลาหมึกตัวใหญ่อะ แต่ว่าคิวน่าจะยาวอะ ปลาหมึกตัวใหญ่คิวยาวแน่เลย หมึกทอด ปลาหมึกตัวใหญ่ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวใหญ่ อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบ
ไข่ไม่มีไข่ตัวนี้ร้อยสามสิบค่ะ
มีไข่ อ๋อ เดี๋ยวไปดูไปดูหน้าร้านสิ
หน้าเลยลูกไปดูหน้าเลยสี่สิบห้าสิบมีลูก
ปลาหมึก ไม้มีไข่ร้อยห้าสิบปากน้ำสองร้อยนะ แต่ว่า แต่ว่าไม่มีไข่ตัวร้อยห้าสิบผัก ก็ คลิปพาเที่ยวตากอากาศบางปูนะ มาดูนกแล้วก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ แต่ว่าเอาจริงๆไม่รู้ว่าพาคนมาดูนกหรือพาคนมาให้นกดูนะ ต่างกันเหลือเกิน คนก็เยอะ เบียดกันเลย โอเค จบแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วย บ๊ายบาย สวัสดีครับ